โดยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำคณะเข้าถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี 2568 ที่วัดภูมินทร์จังหวัดน่าน ที่อุโบสถจตุรมุขวัดภูมินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาร่วมพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคีประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหารจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านหน่วยงานส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วม
ภายในงานมีขบวนแห่องค์กฐินตั้งแต่ข่วงเมืองน่าน เข้าประตูทางทิศเหนือ เข้าอุโบสถจตุรมุข จากนั้นประกอบพิธีสมโภชองค์กฐินสามัคคี พิธีสืบชะตาหลวงแบบพื้นเมืองน่าน เสริมสิริมงคล ประธานในพิธีอุ้มผ้ากฐินและประกอบพิธีถวายผ้ากฐินสามัคคี โดยในครั้งนี้มียอดถวายจตุปัจจัย ถวายพระราชกุศลเป็นจำนวนรวมแล้ว 5 ล้านบาทค่ะ